ครับสวัสดี FC ออนตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์นอตตี้วิวัฒน์นอนเนาะอาจารย์ไม่ได้อัดคลิปมา 2 วันอาจารย์ติดธุระนะครับอาจารย์มากทมแล้วก็เดินทางอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ในรถนอนหลับเพิ่งตื่นนะก็เดี๋ยววันนี้เอาแนวทางฮานอยได้เมื่อวานเนี่ยฮานอยนี่แตก3ตัวเลยเข้าพิเศษปกติเนี่ยแตกเต็มๆเลยก็ใครที่ติดตามอยู่ในเพจก็ มีโชคไปหูน้ำขึ้นเยอะเลยตอนนี้ถึงลำตะคองนะครับ โอเคเอาไปดูฮานอยวันนี้เด่น2ฟัน2รูด2วิ่ง2ทะเบียนรถคือ789นะครับ25 23 53 24 28 20ฟังอีกครั้งครับ25 23 53 24 28แล้วก็20 3ตัวมี253 254 258ฟังอีกครั้ง253 254 258เม็ดเดียว2552ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีนะครับอาจารย์ไม่ได้หายไปไหนอาจารย์ติดธุระนะครับขอบคุณทุกคนวันนี้3ตัวเหมือนเดิมวันนี้วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอังคารไม่มีลาวนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ